อ๋อ
<laughs> เอาเลยไม่มีอะไรเลย
มีหลายเรื่องที่วันก่อนลืมตกประเด็นไปเรื่อยค่ะ
ตกเรื่องอะไรอ่ะไม่มีอะไรแล้ว
ตกหล่นไม่ตกหล่นหลายเรื่อง
โอเคสวัสดีทุกคนอันนี้คุณปอเปี๊ยะใช่ไหมฮะ
มาเข้า สวัสดีแล้วครับพี่วัด
สวยนะ
ค่ะ Preliminary
และพี่ริมปุ๊บเข้าตาบ้างหรือยังคะ20
โอ้โห วันนี้ต้องปรบมือฮะแบบทุกคนเก่งมากเพราะอะไรรู้ไหมไม่พลาด
ค่ะ
ต้องขอบคุณเจ้าที่ด้วย <laughs> นะฮะน้องไม่มีพูดตรงๆไม่ล้ม
ไม่ล้มไม่สะดุด
ไม่สะดุด ไม่มีอุบัติเหตุ
ค่ะ
ถึงแม้บางคนหมุนไปถึงริมเลยนะ คิดว่าจะพุ่งเหลาลงไปแล้วนะแต่ก็กลับมาทัน นะฮะก็ต้องขอบคุณจริงๆที่น้องทำโชว์มาได้ดีอันนี้ต้องยอมรับว่าทีมเวิร์กดีหลายคนแบบคิดว่ากว่ามันจะดีขนาดนี้คือเราซ้อมหนักมาก <coughs> เราไม่ได้ซ้อมบนเวทีเราซ้อมตั้งแต่เราอยู่ ก่อนไปสงขลา
ค่ะ
เราก็แอบซ้อมกันอยู่ตลอดผลลัพธ์ออกมาก็ดีแล้วก็ตัวเต็งก็แบบก็ยังคงเป็นตัวเต็งที่คนแบบคอยลุ้นว่าใครจะเบียดใคร
อ่า
แต่วันนี้ผมเห็นนางรองก็เยอะนะ
โอ้
นางรองหุ่นดีสปิริตดีวันนี้ทำผมแต่งหน้ามา match กับ look ของตัวเองอ่ะ
อ่า
น่าสนใจเยอะมาก
ค่ะ
จริง
แสดงว่า
มามืด
ๆ
ม้ามืด
มันก็ต้องมีอ่ะยอมรับแต่ว่าม้ามืดจะทะลุไปถึง10หรือไม่ไม่รู้นะครับแต่ว่าม้ามืดทะลุถึง20เนี่ยเยอะอยู่ยังไงก็ต้องมียังไงก็ต้องมี
ตัวเต็งมีใครที่ drop ลงบ้างไหมคะ
อ๋อ มันก็มีบางคนที่พยายามเปลี่ยนลุคตัวเอง
ค่ะ
แล้วบางทีเราก็งงในลุคใหม่ของเขา
อืม
ค่ะ
นะฮะมันเหมือนกับว่าเปลี่ยนเราไม่สุดหมายเหมือนออกซิเจนพอเดินว่าลืมเปิดก๊อกนิดหน่อย
ชอบน้ำ โอ้โห
นะฮะ
เหรอครับ
อะไรนะฮะโอ้อย่าเพิ่งบอกภาคเลยเดี๋ยวเขาตกอกตกใจเอาเป็นว่าโดยรวมแล้วใช้ได้แต่บางคนเนี่ยผมรู้ว่าเขาพยายามจะ
เออ จะตกใจ
ทำเสิร์ฟให้มันรู้สึกมันไม่เบื่อ
ค่ะ
ไม่ใช่เมนูเดิมแบบไปกินของเดิมออกมาหวานเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเขาก็แบบแนวเปรี้ยวแนวจี๊ดอะไรเงี้ยแต่บางที ก็ต้องลองดูอะครับผมว่าก็ต้องลองดูเพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งช้อยที่ทำให้คนรู้สึกชอบหรือไม่ชอบเดี๋ยวรอฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์
ตัวเต็งยังสบายใจได้อยู่ไหมคะตอนนี้
ลองดู ก็ตัวเต็งบนๆก็ยังคง ขี่คอกันอยู่นะฮะเพราะว่ามันก็มีดีไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ทุกคนคาดหวังคนนี้เอ้ยมันก็ดีดี
ค่ะ
พอทุกคนแบบคาดหวังคนนี้มันก็ดีอีกแล้วคนที่เชียร์คนนี้ไม่เชียร์คนนี้ก็พยายามหาจุดด้อยของอีกคนหนึ่งมาพูดมันก็ต่างคนต่างหาจุดด้อยมาโจมตีกันนิดๆหน่อยๆขำๆก็ถือว่า ตัวเต็งยังคงสภาพอยู่ค่อนข้างเต็ง
อ่า
ค่ะ
หมายถึงเต็งบนนะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะส่วนเต็งกลางเต็งล่างนี่เปลี่ยนเยอะครับ
มีย่านไหนที่น่าเป็นห่วงบ้างไหมครับพี่
พี่ณวัฒน์
โอ้โห
ย่านไหน หนูไม่ระบุภาคนะเป็นย่านแล้วกันค่ะ
ถ้าเอาจริงๆแล้วภาคใต้มันเป็นภาคที่คนเยอะ
ค่ะ
แต่มันจะรอดมาไม่เยอะครับ เพราะว่าเนื่องจากพื้นที่จำเป็นฮะ อันนี้ต้องตามกติกาเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าภาคมีส่วนสำคัญในการตัดสินใจ
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวปีหน้าภาคใต้ไม่มีเลยไม่ไปกันแล้ว <laughs> แล้วก็ ภาคที่อาจจะแบบ คิดยากแต่ choice น้อยก็อาจจะเป็นภาคเหนือ นะ choice ไม่ได้เยอะมากสำหรับ top ข้างบนข้างบนแต่ว่าก็คิดยากเพราะว่าคนที่อยากได้มันก็มีความหลากหลายไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะบางคนคนนี้ก็เก่งด้านนี้ความอดทนคนนี้ก็เก่งแบบหวานๆคนนี้ก็เก่งแบบแย่งซีนคนนี้ก็เก่งแบบ อยู่ๆก็มืดมาบางคนสวยเลยวันนี้สวยเลยนะวันนี้สวยเลยบางคน
ค่ะ คนที่จะเป็นม้ามืดได้เขาต้องเติมอะไรคะพี่ณวัฒน์
ตอนนี้ผมว่ามามืดไม่ต้องเติมแล้วล่ะครับคือมืดวันนี้ก็คือเข้า20ไปแล้วผมจับใส่แล้ว
คน final โอ้
เพราะว่า
แปลว่าวันนี้มีม้ามืดเข้าไปแล้ว
วันนี้คือการตัด20คนก็คือไม่ต้องเติมแล้ว ถ้าใครได้เข้า20คนแล้วรู้สึกตกใจว่าเป็นเราก็เดินชุดว่ายน้ำให้ดีเพราะว่าชุดว่ายน้ำวัน
อ๋อ
final วันที่29เนี่ยจะเป็นชุดว่ายน้ำที่ทุกคนจะต้องเดินละเอียดกว่านี้อีก
ค่ะ
เพื่อเอาตัวให้รอดไปรอบ10คนต่อไป
แสดงว่าคนนี้คือพี่ณวัฒน์มั่นใจว่าเขาต้องช็อกตัวเองแน่นอนที่เขาเข้าไปยืน10 20
ผมว่าก็ต้องมันก็ต้องมีอ่ะเพราะว่าเขาไม่ค่อยมีแสงอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็เราก็ต้องให้พื้นที่กับคนที่อาจจะไม่ค่อยมีแสงอาจจะไม่ขายของไม่เก่งแต่ว่ามีความพยายามแล้วก็
ค่ะ
ผมบอกหลายๆคนในที่เนี้ยมงได้นะ แต่ว่าในปีนี้อาจจะมาได้แค่20นะฮะหรืออาจจะมาได้แค่10ปลายๆ10ต้นๆอาจจะเข้าไม่ถึง5นะครับแล้วก็บางคนอาจจะแบบ ตุ๊บไป แต่ว่าด้วยศักยภาพ ด้วยความเป็น beauty queen ที่ยังไม่ถูกขัดเกลาอีกเยอะเนี่ย
ค่ะ
ผมบอกเลยว่า น่าสนใจมากนะโดยเฉพาะ PD เวทีต่อไป Miss Universe Thailand ผมบอกเลยว่าจ้องจากเวทีนี้ได้หลายคนและดูดีด้วยแล้วก็เป็นไทยด้วยแล้วก็ strong มากน่าสนใจเพราะว่าถ้า grooming อีกนิดนึงน่ะหลายคนมงได้หมดครับ จริงๆฮะ
ห้าที่มีสลับกันบ้างไหมคะตอนนี้
สลับกันไปมาอยู่ตลอดนะครับก็แน่นอนครับภาคละหนึ่งตอนนี้อีกภาคหนึ่งก็หลายคนก็ต้องไปเดาเอานะครับว่าเป็นใครแต่ผมว่ามันก็ยากอยู่
ปีนี้จะ
เราก็อยากได้ภาคนี้เข้าไปอีกหนึ่งเราก็อยากได้ภาคนี้เข้าไปอีกหนึ่งครับ